ชมเปลี่ยนบรรยากาศนะครับไปชิมอาหารรสเลิศนะครับจากหลากหลายสัญชาติครับพร้อมให้เลือกอร่อยได้ทั้งครอบครัวกับที่ Flavor Lab ตั้งอยู่ชั้น 3 สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ โดยสยามดิสคัฟเวอรี่ครับเชิญชวนท่านผู้ชมมาร่วมกันค้นพบประสบการณ์ความอร่อยไม่เหมือนใครด้วยการเปิดโซนใหม่ Flavor Lab Social Community และร้านอาหารที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี ประเดิมด้วยบอนก้าซึ่งเป็นร้านอาหารเกาหลีโดยเชฟชื่อดังอย่างแบ็กจงวอนที่ทำให้ทุกคนสามารถลิ้มลองรสชาติอาหารเกาหลีแบบแท้ๆ นอกจากนี้ยังมีร้านคาโกโนยะซึ่งเป็นร้านชาบูต้นตำรับแท้สไตล์โอซาก้าจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีทั้งเนื้อชั้นดีนำเข้าซึ่งสามารถทานคู่กับน้ำซุปสุกี้ยากิต้นตำรับเข้มข้นได้พร้อมๆกัน และยังมีอาหารไทยรสจัดจ้านอย่างร้านกุ้งทองซีฟู้ดซึ่งมีสูตรเด็ดก็คือพริกแกงแบบโบราณที่ปรุงแบบจานต่อจานและอาหารซีฟู้ดที่มาจากแหล่งที่ดีที่สุดรวมไปถึงปูทะเลผัดพริกขี้หนูสวนกุ้งแม่น้ำทอดเกลือโบราณปลากระพงทอดน้ำปลาและก็ยังมีร้านอาหารใหม่ก็คือ Baby Chino and Co ร้านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเมนู All Day Brunch กับเบเกอรี่พร้อมกับเครื่องดื่มหลากหลาย เตรียมพบกับร้านโรเบอร์ต้าร้านอาหารจากสหรัฐที่ขึ้นชื่อในเรื่องของพิซซ่าสุดอร่อยที่มิชลินไกด์แนะนำซึ่งจะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่สยามดิสคัฟเวอรี่เร็วๆนี้ไปพบกันได้นะครับที่ Flavor Lab ชั้น 3 สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ ที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีค่ะ ที่ชั้น 3 สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตาม